วันนี้นะคะ แคชก็จะพามาแกะกล่องนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งออกใหม่นะคะ ผิวดีวีแกน Goodness and Health ค่ะ ด้วย สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์วีแกนที่ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ค่ะ มาที่กลุ่มผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ บำรุงผิว Nourish นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้ง ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ตัวแรกนั่นก็คือ g&h นอริชครีมอาบน้ำนั่นเองค่ะ ปริมาณสุทธินะคะที่เราได้ก็คือ สี่ร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เพราะว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปหาอ่านได้นะคะ แต่ว่าที่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเป็น plant based glycerin ค่ะ ที่เพิ่ม moisturizer ให้กับผิวนะคะ เพื่อทำให้ผิวกายของเราเนี่ยนะคะ มีความชุ่มชื้นแล้วก็เนียนนุ่มในทุกวันด้วยค่ะ สัมผัสแรกที่ได้รับเลยนะคะ เปิดฝามาปุ๊บแบบกลิ่นออกมาก่อนเลย คือเป็นกลิ่นหอมที่ไม่ใช่ไปในทางหอมหวานนะทุกคน จะเป็นกลิ่นหอมแบบหอมสดชื่น หอม fresh นะคะ จะไปออกแบบส้มๆนิดๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่า refresh รู้สึกสดชื่นในแต่ละวันมากเลยค่ะ สำหรับตัวเนื้อของเอ่อครีมอาบน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้เข้มข้นมากนักนะคะ ก็จะเอ่อรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบถ้าใช้แล้วน่าจะไม่เหนอะหนะนะนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อย่าลืมว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ใช้เพียงแต่น้อยนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็น g&h นอริช Lotion บำรุงผิวนะคะ เป็นโลชั่นที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในทันทีเลยนะคะ แล้วก็ยังเก็บกักความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครไม่อาบน้ำก็เก็บกักได้ถึง สอง วันนะจ๊ะนะคะ นอกจากนี้นะคะ โลชั่นบำรุงผิวของเราเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ กลุ่มของ Nourish เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอะค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อในส่วนของ Plant Based Glycerin นะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือ ช่วยเพิ่ม Moisturizer แล้วก็เพื่อ เอ่อ เมื่อเราใช้บำรุงผิวทุกวันนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นอีกด้วยค่ะ ปริมาณสุทธินะคะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนของกลิ่นก็จะเหมือนกับครีมอาบน้ำเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของเนื้อครีมเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมากพอควรนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ควรจะใช้เยอะนะ เดี๋ยวมันจะเหนอะหนะนะคะ ตัวถัดมาค่ะก็เป็น g&h นอริช Hand Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวมือของเราถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในทันทีเลยนะคะ แล้วก็เก็บกักความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงอีกด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็น shea butter เอ่อ เมล็ดเชียขาว jojoba oil อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นสารสกัดที่ทำให้เอ่อช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนได้ดูเลยว่าเพิ่งได้มาใหม่จริงๆนะ แล้วก็มาแกะมาลองใช้พร้อมกันเลยนะคะทุกคน นอกจากนี้นะคะ ยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากเมล็ดเชียขาวจากนิวทริไลท์นะคะ ช่วยในเรื่องของเป็นสาร antioxidant สูงนะคะ ช่วยบำรุงผิวให้ดูแข็งแรงขึ้นอีกด้วย และจะบอกว่าอย่าบีบเยอะนะคะ เพราะว่าที่บีบออกมาเนี่ยถือว่าเยอะมากนะ คือเยอะมากทุกคนมันทำให้รู้สึกแบบว่ามันเหนียวเกินไปนะ บีบนิดเดียวค่ะ แบบนิดจริงๆนะคะ เข้มข้นสูงมากค่ะ ปริมาณสุทธิที่ได้ในในหนึ่งขวดนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นั่นเองจ้า ในส่วนของกลิ่นนั้นนะคะ ฟุ้งมาก หอมมาก กระจายมาก คือมีความหอมแบบสดชื่น refresh ตลอดเวลา อ่า ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมานะคะ ก็คือ g&h นอริช FootCream FootCream ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นครีมทาเท้านั่นเองนะคะ ครีมทาเท้าก็คือเอ่อจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเท้าของเราถึง สอง ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทันที แล้วก็เก็บกักความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนผสมที่แบบเหมือนกับ hand cream อะนะ มันเหมือนกัน แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ มีส่วนผสมของยูเรีย เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วยในเรื่องของสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ แล้วก็ช่วยรักษาสมดุลไม่ให้ผิวขาดน้ำ แล้วก็ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวขาวอีกด้วยจ้ะนะคะ แล้วก็เนื้อครีมนะคะ บอกได้เลยว่าความหอมเนี่ยคือหอมเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเนื้อครีมจะไม่เข้มข้นสู้กับแบบ เอ่อ hand cream หรือครีมทามือนั่นเองนะคะ ก็จะไม่ไม่เหนียวขนาดนั้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งจริงๆนะ เพราะมีความรู้สึกว่าวันนี้เออทามาตั้งแต่เช้านะคะ เพิ่งจะแบบมาใส่เสียงพากย์ตอนเย็นนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเนื้อครีมยังอยู่กับเราอยู่เลยนะคะ ตัวสุดท้ายนั่นก็คือที่เราเรียกกันคืออะไรคะ สบู่น้ำผึ้งก้อน <laughs> เออ ถ้าเป็นดิฉันเรียกก็เรียกว่าสบู่น้ำผึ้งก้อนนะคะ แต่ว่าชื่อเขาก็มีนะ นั่นก็คือ g&h นอริช สบู่บำรุงผิวนั่นเองค่ะ เรารู้กันนะคะ สบู่น้ำผึ้งก้อนเนี่ยสามารถใช้ล้างได้ทั้งหน้าแล้วก็ล้างได้ทั้งผิวกายด้วยนะคะ ทุกคนคะอย่าใช้สามก้อนนะคะ <laughs> ในครั้งเดียวนะคะ อย่าใช้เป็นแท่งขนาดนี้นะคะ แบ่งครึ่งนะคะ หรือว่าแบบมันจะมีล็อกให้แบ่งอยู่เนาะ ใช้ทีละก้อนแล้วกันนะคะ สามก้อนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด บาทค่ะ อ้อลืมบอกนะคะ สำหรับครีมทามือนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ครีมทาเท้าอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองจ้า ถัดมานะคะ ในกลุ่มของ Refresh นะคะ ก็คือเติมความสดชื่นให้กับผิวค่ะ สำหรับผิวธรรมดา ช่วยเติมความสดชื่นแล้วก็บำรุงผิวนั่นเองค่ะ จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ มาที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ g&h Refresh Gel อาบน้ำผสมสครับขัดผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีสครับขัดผิวไปด้วยในตัวนะคะ ส่วนผสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกวอลนัทนะคะ หรือว่า Bamboo Complex นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เห็นไหมคะ จะมีตัวสครับเล็กๆทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ๋อแล้วก็เนื้อครีมของเอ่อครีมอาบน้ำเนี่ยนะคะ จะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะมากนะคะ ส่วนกลิ่นนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือ Refresh นะคะ มีความหอมสดชื่นนะคะ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ใช้แล้วรู้สึกแบบหอมอะแกนะคะ ร่างกายเราหอมมากนะคะ ที่สำคัญค่ะ ส่วนผสมไม่ว่าจะเป็น Acerola Cherry จาก Nutrilite นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซี ปกป้องผิวด้วยสาร antioxidant นะคะ Plant Based Glycerin มอบความชุ่มชื้นแล้วก็ Moisturizer ให้กับผิวอีกด้วยในขณะที่เราใช้นะคะ ปริมาณสุทธินะคะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ้า มาค่ะ จะเป็น g&h Refresh Body Milk นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บกับความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเนื้อโลชั่นตัวนี้นะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกับครีมอาบน้ำเลยทุกคน แต่ถ้าความรู้สึกแค่ก็คือว่าเฮ้ยมันแบบมันจะหอมไปแบบ refresh ก็คือสดชื่นอีกละนะคะ จะไม่ได้ออกไปทางกลิ่นแบบสายหวานหอมหวานแบบนั้นไม่เลยนะคะ อันนี้แบบถ้าคุณผู้ชายนะนะน่าจะชอบแบบสูตรนี้มากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อโลชั่นของเขาอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับ Nourish เพราะว่า Nourish เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีลักษณะผิวแห้งนะคะ อันนี้จะเหมาะกับคนที่มีผิวธรรมดานะคะ แนะนำว่าบีบแต่น้อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อย่าบีบเยอะนะคะ ในกล้องคือแบบดิฉันบีบเยอะเกินไปนะคะเอ่อตอนนี้ก็คือทาไปถึงแบบข้างล่างแล้วนะคะ ขาเขินนี่ทาหมดแล้วนะคะ เนื้อโลชั่นเนี่ยจะบางเบาค่ะ แล้วก็ซึมซาบได้เร็วนะคะ ที่สำคัญมาค่ะ มีส่วนผสมจาก Acerola Cherry นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ กับครีมอาบน้ำนะคะ ช่วยในเรื่องของปกป้องผิวด้วยสาร antioxidant ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ปริมาณอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่สามนั่นก็คือกลุ่มของ Protect นั่นเองนะคะ ช่วยปกป้องผิวแล้วก็ระงับกลิ่นกายค่ะ มีอยู่ด้วยกันถึง เอ่อ สี่ผลิตภัณฑ์เลยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ สเปรย์นะคะ โรลออนนะคะ และตัวสุดท้ายก็คือครีมกันแดดนะคะ ซึ่งดิฉันไม่ได้ซื้อครีมกันแดดมาค่ะ เพราะว่าครีมกันแดด เอ่อ เกี่ยวกับ body เนี่ยมีเยอะมากนะคะ มาดูที่ตัวแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ g&h Protect สบู่อาบน้ำค่ะ เป็นสบู่ที่ช่วยทำความสะอาดผิวกายอย่างอ่อนโยนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนผสมของ พรีไบโอติกที่มาจากพืช ว้าว นะ แหล่งอาหารของ เป็นแหล่งอาหารของแบคทีเรียนะคะ ช่วยให้แบคทีเรียดีเนี่ยของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วยลดต้นเหตุของกลิ่นกายของเราอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนผสมจากชาเขียวของ Nutrilite นะคะ ประสิทธิภาพสูง ให้พลังในการปกป้องจากอนุมูลอิสระ และก็โรสแมรี่นะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองผิวอีกด้วย อืม นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ก้อนด้วยกันนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตกก้อนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วเวลาที่ใช้เป็นเหมือนกันไหมทุกคน คือแกะออกมาแล้วเนี่ย เอ่อ กลิ่นเขาเนี่ย กลิ่นตัวใหม่เนี่ยนะคะ จะมีลักษณะของเพิ่มความสดชื่นเพิ่มขึ้นมานะคะ กลิ่นอันเก่าจะเป็นแบบหอมละมุนละมุน อันนี้จะเพิ่มแบบ เฮ้ยแก เราสดชื่นมากเลย เวลาเราใช้สบู่ก่อนออกบ้าน เราจะรู้สึกกระฉับกระเฉงมากอะ ไม่ขนาดนั้นเนาะ เออ นะคะ ก็จะเป็น Soap Saver เหมือนเดิมนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเป็นสบู่ประหยัด ถ้าสมมติว่าสบู่อันเก่าของคุณเหลือเล็กนิดเดียวนะคะ ก็เอามาประกบข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้สบู่ใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นก้อนเนื้อเดียวกัน อา ปกติแล้วเวลาเราเหลือสบู่ก้อนเล็กๆเราจะทิ้งใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ต้องนะคะ สามารถประกบกันแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้ไปด้วยกันได้เลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ใน เอ่อ ถ้าเป็นสบู่ตัวนี้นะ มีใครทำเหมือนแคทบ้างไหม ก็จะเอาแบบไอ้ตัวกระดาษเขาเนี่ยไปไว้ในตู้เสื้อผ้ากลิ่นมันยังจะหอมตลบอบอวนอยู่ อันนี้ไม่เริ่มไม่เกี่ยวกับสบู่แน่นอนค่ะ ในตระกูลของ Protect นะคะ ก็จะช่วยระงับกลิ่นกายได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงไปเลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือ g&h Protect Spray ระงับ เหงื่อแล้วก็กลิ่นกลิ่นกาย โอ้ยเอาอีกแล้ว กลิ่นกายนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เอ่อ สเปรย์ระงับเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายเนี่ยช่วยได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กลิ่นจะหอมติดทนนานนะคะ ที่สำคัญค่ะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์เป็นไงคะทุกคน จะทำให้รักแร้เราดำนะคะ <laughs> นะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่แบบ อืม ถ้าแบบตรง เอ่อ ขาหนีบของเรามีความรู้สึกแบบมีกลิ่นหรือว่าแสบคันนะคะ ก็สามารถฉีดได้ด้วยนะ เออ หรือว่าใครที่มีกลิ่นเท้าก็สามารถที่จะฉีดได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเชียขาวจาก Nutrilite นะคะ อุดมด้วยสาร antioxidant สูงนะคะ หรือส่วนผสมจากพรีไบโอติกที่มาจากพืชนะคะ จะช่วยในเรื่องของเป็นแหล่งอาหารของแบคทีเรียอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยระงับกลิ่นกายได้อีกด้วยนะคะ ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงไม่ทิ้งคราบบนเสื้อผ้าค่ะ ตัวสุดท้ายนั้นก็คือ g&h Protect ลูกกลิ้งระงับเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายค่ะ มีสารสกัดเดียวกันทุกอย่างเลยนะคะ กับสเปรย์ฉีดตัวแต่มาในลักษณะของลูกกลิ้งนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบแบบลูกกลิ้งก็ใช้ตัวนี้นะคะ ลืมบอกไปค่ะ สเปรย์ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า บาท ได้ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ส่วนลูกกลิ้งนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ ในตระกูลกลุ่มนี้นะคะ ระงับกลิ่นกายของคุณได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อีกด้วยจ้า แต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาถึง ยี่สิบห้า ธันวานะคะ มีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคน นั่นก็คือซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะเป็นในกลุ่มทั้ง สาม กลุ่มนี้นะคะ ตัวไหนก็ได้นะคะ ก็จะได้ของแถมเป็น gift set แบบนี้นะคะ มูลค่า ห้าร้อยสิบห้า บาทนะคะ จะเป็นแบบชุด Travel ชุดพกพานะคะ น่ารักมาก หรือว่าถ้าคุณซื้อครบ สองพันเก้าสิบ บาทนะคะ คุณก็จะได้ gift set ตัวนี้พร้อมกับกระเป๋า หนึ่ง ใบ แล้วก็ตัวครีมล้างมือ หนึ่ง นะคะ หรือถ้าคุณซื้อครบ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณจะได้ gift set แบบนี้นะคะ หนึ่ง ชุด แล้วก็ได้กระเป๋า หนึ่ง ใบ พร้อมกับโลชั่นที่เป็นกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ ได้แบบนี้เลยคุณ gift set น่ารักมาก ทุกอย่างน่ารักมาก อย่าลืมไปใช้กันนะคะ อย่าลืมเข้าไปเบิกซื้อกันนะคะ ทุกคนดีมากเลย โอเค ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวไปใช้ละ หอมมาก หอมมากๆ